คือหลายคนเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยเกิดจากการที่ความเครียดแน่นอนอยู่แล้วเนาะว่า
ค่ะ
หรือว่าอายุที่มากขึ้นต่างๆเนี่ยหรือบางคนเนี่ยบอกวัยทอง
อืม
ผู้หญิงนี่วัยทองยิ่งนอนหลับยากนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ใช่ คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าบางทีมันก็ควบคุมไม่ได้เนาะ
อืม
อีกอย่างเนี่ยการที่นอนเราไม่มีคุณภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ คือนอนน้อยกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง หรือบางคนเนี่ยเข้านอนเนี่ยก็คือตามปกติสี่ทุ่มแหละ
อืม
แต่ตื่นมาตีสองตีสามแล้วก็นอนต่อไม่ได้นะพลิกตัวไปพลิกตัวมานับแกะเป็นพันตัวก็ยังไม่นอนไม่หลับนะคะ
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตื่นกลางดึกบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไปหลับต่อไม่ได้ แล้วก็ที่บอกค่ะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยพอวัยทองเนี่ยอะไรล่ะฮอร์โมนต่างๆ
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะการนอนสำคัญมาก
อืม
เคยได้ยินไหมว่า ยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดในการอายุยืนยาวของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารครบ
อา
ห้า หมู่นะคะการออกกำลังกายแล้วก็คือการนอนหลับ
ค่ะ
ดังนั้นหนิงถึงบอกว่านอนหลับเนี่ยยังไงนะ มันเป็น basic ที่คุณต้องมีเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยมีการที่เอา
อืม
aroma therapy เข้ามานะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยอายุยืนยาวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
การที่เรานอนไม่ได้หรือง่วงเหงาหาวนอนในระหว่างกลางวันเพราะกลางคืนเนี่ยเราหลับไม่สนิทใช่ไหมตื่นมาตาไม่สดชื่นไม่สดใส
ค่ะ อืม
สมองเบลอมันน่ากลัวเพราะว่าบางทีเราขับรถอยู่เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ค่ะ
และยังนำพาขึ้นมาจากการเป็นโรคอ้วนเบาหวานความดันโรคหัวใจ
อืม โอ้โฮ
สมองเสื่อมโรควิตกกังวลซึมเศร้าต่างๆ
ค่ะ
แก่เร็ว อันนี้ผู้หญิงกลัวมากนะ
โอ้โฮ จริงค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยต้องใช้พวกยาเคมีต่างๆ ในการที่กดให้สมองเนี่ยหลับเขาเรียกว่ากดประสาท
อืม
ซึ่งอันนี้ระยะยาวมันไม่ดีเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นบังคับร่างกาย
ค่ะ
ดังนั้นใช้ธรรมชาติดีกว่าไหมนะคะ
ค่ะ อ
วันนี้หนิงก็เลยเอาพูดถึงว่าการใช้อโรมาคือกลิ่นในการบำบัดคุณนั่นเองนะคะ
ืม นี่
เราใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ ของเราก็คือ Lavender นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดแปดเรียก
ค่ะ
แปด กลิ่นเลยนะ
โอ
แปดน้ำมันหอมระเหย
้
ซึ่งรวมอย่างนี้แต่ top note ของเขาเนี่ยก็คือกลิ่นแรกคือ Lavender นะคะจากอังกฤษเลยนะ
ค่ะ
กลิ่นของผู้ดีมาก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยบำบัดความเครียดผ่อนคลาย
อืม ค่ะ
ช่วยให้นอนหลับได้อย่างดีที่เขาเรียกว่า deep sleep จริงๆนะคะกระตุ้นการสร้างเมลาโทนินของเราเนี่ยทำให้เราหลับลึกหลับดีได้กว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหนิงมีงานวิจัยให้ดูด้วยนะคะว่า
ค่ะ
เมลาโทนินเนี่ยพวกนี้คือ Lavender เนี่ยเพิ่มฮอร์โมนนะคะเมลาโทนินในกระแสเลือดให้มากขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อื ม
รวมถึงวัยทอง อันนี้ให้ดูเลยชัดๆไปเลยนะคะ
โอ้โฮค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีกลิ่นของกำยานใส่เข้าไปด้วยนะคะกำยานเนี่ยถูกใช้มานับพันปีแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นกลิ่นที่ช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ในพวกตะวันออกกลางใช้กันมาก โดยเฉพาะทางโอมานพวกนี้นะคะ
ค่ะ อา
อันนี้เราก็เอามาออกจาก original เลยนะคะ แล้วก็
นี่
มี Chamomile ด้วย Chamomile นี่มีงานวิจัยอีกเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้โฮ
ว่าช่วยผ่อนคลายทั้งคืนนะคะช่วยให้นอนหลับดี
อืม
แล้วก็มีทำให้กลิ่นเนี่ยทำให้เราสงบด้วยนะคะ จากสารเรียกว่าฟลาโวนอยด์นะคะ
อืม
ช่วยลดความเครียดนะอันนี้ก็มีงานวิจัยอีกเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเรามีไม้จันทน์อันนี้ก็คือได้รับความนิยมในชนชั้นสูงมากๆในอดีต แล้วก็ช่วยให้กลิ่นก็ผ่อนคลายนะ
ค่ะ
ไม้ซีด้าเพิ่มไปนอกจากจะป้องกันแมลงแล้วยังช่วยเพิ่มศักยภาพการทำงานของสมองค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีความหวานนิดนึงนะ ใส่ของดอกกุหลาบให้กับผู้หญิงผู้หญิงนิดนึง
นี่ อุ๊ยดีค่ะ
ให้คุณรู้สึกผ่อนคลายเข้าไปอีก แล้วก็มีวานิลามาดากัสการ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยสร้างความสงบผ่อนคลาย แล้วก็ความเครียดเรื้อรังด้วย และสุดท้ายก็คือกลิ่น
อืม
citrus นะคะ ช่วยให้ความสดชื่นคือเวลาหลับเนี่ยตื่นขึ้นมาต้องสดชื่นไงไม่ใช่ตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอ้ยยังง่วงอยากกลับไปนอนต่ออ่ะอันนี้นะใช้ได้จริงๆได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอะไรต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ งัวเงียอืม อืม
เราฉีดได้ได้ทั้งหมดสามอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นที่
ค่ะ
แมสติดแมสก็ได้นี่ใส่
โอ้เดี๋ยวนี้เราต้องไปใส่แมสทุกวัน
ฉีดที่แมส อ่าฉีดที่แมสก็ได้เดี๋ยวหนิงมีบอกแล้วก็ที่หมอนก็ได้อ่าได้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ทิ้งคราบนะหนิงฉีดให้ดูนี่ไม่ทิ้งคราบเลย
ค่ะ โอ
นอนต้องฉีดซ้ายฉีดขวานะคะ
้
แล้วก็ให้เราหลับไปเลยอืม
ค่ะ อ๋อ
หอมสบายนะคะ แล้วกลิ่นดีมากๆช่วยในการป้องกันไม่ว่าแบคทีเรียเชื้อราได้ด้วยนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่และผู้สูงวัยเลย แล้วคนท้องแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้ก็ได้นะคะเพราะตัวนี้ออร์แกนิกมาก
โอ้ อืม ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปฟังว่าผู้ใช้จริงเนี่ยเขาใช้กันยังไง แล้วรู้เปล่าที่มีคนไข้โทรมา
ค่ะ อา
แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทานยามาหลายพอเขาใช้ตัวนี้คืนเดียวพี่ตกใจมากกลิ่นหอมมากตื่นมาสดชื่นคือหลับสนิททั้งคืนอ่ะต้องไปฟังคนอื่นเขาว่าไงค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ
เป Deep Sleep ที่ช่วยทำให้ร่างกายเราสูดดมเข้าไปรู้สึกผ่อนคลายและหลับลึกมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวนี้ไม่ได้อวยเลยนะ มันเป็นผลลัพธ์หลังการใช้จริงๆที่เราอยากมาบอกต่อ
Deep Sleep ของ HerbPlus มันดีจริงๆค่ะ พี่เอาไปฉีดหมอนแล้วก็นอนนะคะหลับได้ดีขึ้น
Deep Sleep น้ำมันหอมระเหยช่วยให้สมองผ่อนคลายหลับสบายตลอดทั้งคืน ตื่นมาก็สดชื่นดูมีชีวิตชีวา ฉีดได้ทั้งหมอนผ้าห่มและส่วนต่างๆของห้อง ไปจนถึงหน้ากากอนามัย มีส่วนผสมของสมุนไพร แปด อย่าง มี Lavender ช่วยบำบัดความเครียด กลิ่นกุหลาบทำให้ผ่อนคลาย และสงบสุขด้วยดอก Chamomile เพียงราคาหลักร้อยคุณภาพหลักแสนยังไงก็คุ้ม